สวัสดีค่ะพานะคะ วันนี้จะมาทำลายนี้กันค่ะ อือฮึลายนี้พาใช้ยางธรรมดาทำนะ เดี๋ยวอันนี้พาจะใช้ซิลิโคน จะทำเป็นสีสีเลโก้นะคะ สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียวค่ะ โอเค เตรียมสีนะ แล้วก็ไส้มันเป็นสีขาว เตรียมสีทั้งหมดสี่สีนะคะ แล้วแต่เราเลือกเลยจะเอาสีประมาณไหน อันนี้อยากทำมานานละสีเนี้ย ลูกชายชอบ <laughs> อะไรอย่างนี้ โอเค นี่นะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลย แท่นนะคะ แท่นเป็นทาง อันนี้เกินมาอันนึงค่ะ แล้วเราก็เอาแท่นเป็นทางไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะ ใช้สีขาวเส้นเดียวนะคะ ไว้ตรงกลางค่ะ ตรงกลางของแท่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้สีที่เราต้องการค่ะ ขึ้นเลยค่ะ สีแดงนะ ก็คือทำแบบนี้นะ อ้อมมายันนี่เลย แบบนี้ เห็นปะ แบบนี้ อือฮึ แล้วก็ใช้สีแดงอีกค่ะ สีแดงอีก ไขว้แบบนี้ อือฮึ ก่อนที่เราจะไขว้อย่างนี้อีกอันนึง เราต้องใส่สีขาวเข้าไปก่อน ใส่สีขาวก่อนแล้วค่อยทำอีกอันนึงนะ นี่แบบนี้ แล้วก็สลับสีเลยค่ะ สีเหลือง อือฮึ สีเหลืองซ้ายก่อนนะ ต่อไปก็ขวา ดันเขาลงหน่อยนะ แบบนี้เห็นปะ เราต้องใช้สีขาวก่อนนะ ค่อยจะมาเป็นสีเหลืองสีแดงอย่างเงี้ย ต่อไปก็ขาวเนาะ เส้นเดียวนะคะ แล้วก็ใช้สีแดงค่ะ สลับ สีขาวค่ะ สีเหลือง โอเค สีขาวนะคะ สีเหลือง ไม่ค่อยพูดมากเลยวันนี้เห็นปะ เหนื่อยไง อืม เดินไป เดินไปซื้อของวันนี้เหนื่อยมาก แดดร้อนมาก เหนื่อยหมดแรง แรงบ่มีด้วยแบบนี้ นี่ สีแดง แล้วก็ขาว ใส่ขาวก่อน แล้วก็ค่อยใส่สีพวกนี้นะ วันนี้ร้อนมาก บ้านใครฝนตกมั่งเนี่ย ก่อนจะได้ดูกันคลิปนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์เนาะ อันนี้พาทำเย็นวันเสาร์ สีขาว สีเหลือง ดันเขาลงไป ใครไม่ทันสต็อปคลิปก่อนนะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ นี่ เสร็จครบทุกอันแล้วนะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราใช้สีถัดไปนะคะ พันตรงนี้ อย่างนี้ อันนี้ไม่ต้องนะ อันนี้อันที่สองเลย แล้วก็จับเข้ามาม้วนสองครั้งค่ะ อ่าฮะ ให้เป็นแบบนี้ สองเส้นนะ แล้วก็ถอยหลังไปแบบนี้ เป็นรูปเดียวกันอย่างนี้ ทำไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะ ตึงนิดนึงนะ ระวังนะ ระวังดีดใส่หน้ายาง มันตึงมากๆเลย ทีนี้แหละ มันจะเป็นข้อพิสูจน์ละ ว่ายางใครดีไม่ดี ถ้ายางไม่ดีขาด ขาดแน่ๆ ตึงนะ ทำระวังนะ หรือว่าใครจะทำอีกแบบก็ได้นะ แบบเนี้ยก็คือเอาเขามามัดเลย มัดแบบเนี้ย แล้วก็ใส่เข้าไปเลยแบบนี้ อือฮึ ก็ได้อยู่นะ โหมันจะตึงไปไหนเนี่ยพี่น้องครับ เอื้อ เกือบลืมหยุดหายใจอะที่ดูตึงมากอะคือเหมือนแบบ ไงดีอะคนทำย่อมรู้ดี ตึงสุดติ่งกระดิ่งแมวมากเลย อ่ะ เห็นไหมเนี่ยยาไอเนี่ยมันก็หุบกันนะมันก็ล้างกันไง เห็นไหมสับสนเลยต้องใส่หัวอีกอันหนึ่ง เออเออไงไม่รู้อะ เครื่องรวนๆอะ เพราะถ้าไม่ใส่อีกอันหนึ่งก็ควักไม่ได้ไง อ่ะใส่แล้ว โอเค กลับแท่นนะ กลับแท่นมันเป็นแบบนี้ใช่ปะ เราควักสีขาวก่อนเพื่อให้ไปเก็บหัวเข้าไว้เนี่ย ง่ายๆเลยสีขาว มาใส่นี่ เราก็เอาสีเหลืองนะมุดใต้เขียว เอาเหลืองไปใส่เอาซ้ายก่อนนะใส่ไปใส่ขาวเนี่ย เห็นปะแล้วก็เอาเหลืองขวา มาใส่ขาวเหมือนกัน อย่างนี้แล้วก็มุดไปเอาขาวเส้นนี้ มุดใต้นี้เลย ขาวขึ้นมา แล้วก็แดง ตามสเต็ปเลยนะ ก็แดง มุดไปเอาขาวมา ตึงนะ เหลือง มุดไปเอาขาวมา ทำไปจนครบนะคะ แดง วางนะ อือฮึเห็นไหม นิดนึงอ่ะ ขาว เหลือง รั้งมากเลยนะขาวอะ่ะเพราะมันหลายเส้นซ้อนกันไง ใครไม่ทันสต็อปนะ เขาเป็นห่วงตัวนะ เงียบมากเลยเห็นปะปาปาพาไม่พูดเลยเลยทำอย่างเดียว ไม่ว่าอะไรทั้งนั้น เหนื่อยมากเลย ดีนะมือนี่คือหลับตาอยู่ <laughs> มือก็ควักไปหรือเปล่า เอ๊ะมาหรือเปล่าพึบวิญญาณออกจากร่าง เขาไม่สบายขึ้นมาใครจะรับผิดชอบเนี่ยพูดมาเลยนะ นี่เสร็จแล้วเราก็เก็บเอาสีอะไรเก็บดี สีเขียวไงอืม เก็บนะ สีขาวหรือสีเขียวดีสีแดง เอาเขียวนี่แหละ สุดติ่งกระดิ่งแมวแล้ว อ่ะมา จริงๆอะมันยังไม่มัดนะมันแกะ จับไว้ก่อนแล้วกันนะแกะด้านข้างก่อนนะมันตึงข้างเนี้ยแกะออกก่อนทั้งซ้ายทั้งขวา แกะทีละอัน แกะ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  อ้าว แกะให้ดูโอ้เห็นข้อมือชัดเจน เขาหลบนะจริงๆอ่ะข้อมือเขาอ่ะเขาสักข้อมือเหอะเขาไม่อยากให้เด็กเลียนแบบอ่ะ หลบจริงซีเรียสด้วย อืมไม่ดีนะ อย่าไปทำตาม วัยรุ่นเย่ๆไง อ่ะเอานี่ใส่อย่างนี้ อ่ะดึง ดึง ป่ะ ยาว ฟุตบอลโลกมันไม่ใช่เลโก้แล้วเนี่ย อันนี้มันฟุตบอลโลก รายนี้ว้าวว้าวแง้วแง้ว ว้าวว้าวว้าวสวยมากๆเลย จัดไป เราก็จะต่อนะต่อข้อมือเอาไงดีจะเอารอบเดียวจบอันนี้เขาต่ออย่างนี้สองเส้น เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะมันก็ดูหนาๆไปด้วยกันได้แล้วก็จะเป็นบางๆไป หรือจะลองทำทั้งสองอันสองแบบเลย โอเค เอาเป็นอย่างละข้างแล้วกันเนาะ กับแท่นกันกับแท่นกัน สี่นะสี่เหมือนเดิมปะ นี่เท่าไหร่ สี่ ใช่สี่ ป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลับนะ เอานี้ใส่หูงัว แล้วก็ควัก แล้วก็ใส่คลิป ตัวเอสเตรียมไว้แล้วแต่อยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนของโลกหาคลิปตัวเอสไม่เจอดีนักฉันใช้คลิปสีเขียวประชดรักไปเลย จริงๆอ่ะ อยากได้มันทุกสีเลยนะเพื่อที่มาทำตรงนี้ใช่ไหมอะไรสีนั้นก็จะใส่แบบนั้นไงน่ะ น่ะ มองแมงมากเลยอ่ะมันเส้นเดียว เพราะนี้มันไอ้สีเขียวเนี่ยมันเป็นยางธรรมดานะ อ๋อมันพันกันก็เลยเป็นเยี่ยงนั้นนะคะ ที่รักจ๋า โอเคไม่เป็นไรต่อเลย น่ารักค่ะ เหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อะกับแท่นนะ สี่นะคะ เห็นไหมหนึ่ง หนึ่งขึ้นอย่างนี้นะ สอง สาม สี่ อ่ากลับแท่นค่ะ เอาด้านนี้นะ ใส่ตรงนี้นะคะ ต้องบิดมาด้านนี้เดี๋ยวควักไม่เห็นก็อ้อมไปเอานะ เส้นเดียว อ้อมอีกค่ะ แล้วก็เอาคลิปนี้ใส่เลยอ้อมมาเลย นี่นะคะ แบบนี้โอเค แบบนี้แบบนี้แบบนี้ เสร็จแล้ว สวยไหม มันใส่ได้สองแบบนะก็คืออันนี้มันจะเป็นเส้นตรงกลางสีขาวๆเห็นไหม แล้วพอมันเป็นอย่างนี้ ด้านหลัง อย่างนี้ เห็นไหม สวยนะ มันคล้ายๆหาง monster เลยเนาะ โหถ้าอยู่บนข้อมือแล้วสวยจริงอะแหลมจะแบบว้าวมากเลย ลายนี้ก็โอนะเนี่ย สีด้วยล่ะ จริงๆว่าจะเอาสีอ่อน